แปลงนี้ 100 ตารางวา 5,500 บาทต่อตารางวาเท่านั้น คลอง 11 หนองเสือ ปทุมธานี แปลงหน้ากว้าง 17 เมตร ลึก 20 เมตร ติดถนนลาดยางกว้าง 8 เมตร ตลอดทั้งเส้น อยู่ใกล้แหล่งชุมชน และร้านค้าเพียง 20 เมตรเท่านั้น เหมาะสำหรับปลูกบ้าน ทำร้านอาหาร และหอพัก สถานที่ใกล้เคียง ใกล้วัดป่าคลอง 11 และวัดโปรยฝน โรงเรียนสารสาสน์วิเทศปทุมธานี โรงพยาบาล มหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี องค์การเภสัชกรรมสาขาธัญบุรี ตลาดนัดวัดสระบัว เจ้าของที่ขายเองสนใจติดต่อเบอร์โทร 0909828233 คุณน้อยหน่าค่ะ